สวัสดีค่ะข้าวตูค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้ตูมาร่วมกิจกรรมปลูกหญ้าฟื้นฟูระบบนิเวศ Blue Carbon Project ค่ะ ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ กับชาวสายงาน Refinery แล้วก็ จี ซี ของเรานะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาพบกับบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะตูก็อยู่กับพี่โจนะคะรัชดาสวัสดิรักษ์นะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่สายงานโรงกลั่นน้ำมันนะคะ ก็ อยากจะทราบที่มาที่ไปของโครงการนี้นะคะ ว่าเป็นมายังไงนะคะ
ก็ อันนี้เป็นโครงการที่ริเริ่มโดยพนักงานของเรา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า จี ซี เรามีเป้าหมายทางธุรกิจนะครับ ที่จะเป็นองค์กร Net Zero ในปี สองพันห้าสิบ ทุกสายงานใน จี ซี เราก็พยายามที่จะคิดริเริ่มโครงการต่างๆ อันนี้ก็เป็น part ของโครงการจิตอาสา เขาเป็นกลุ่มดำน้ำนะครับ เขาก็จะเห็น เรื่องราวเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติใต้ทะเล แล้วเขาก็มีเครือข่ายมี network นะครับกับกรมทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะอย่างที่ระยองเนี่ยเขาก็เลยจะคุยกันนะครับว่าจะมีโครงการอะไรที่มันเกี่ยวกับการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ก็เป็นที่มาของโครงการนี้ ครับ
ตอนนี้ก็ พบกับน้องบิวเจ้าของโปรเจกต์นะคะ ก็อยากจะถามน้องบิวว่าโครงการนี้เป็นมายังไงนะคะ
ค่ะก็บิวนะคะในฐานะที่เป็นพนักงานของ พี ที จี ซี อะค่ะแล้วก็เป็นรองประธานชมรมดำน้ำค่ะก็จะคลุกคลีกับทะเลอยู่แล้วค่ะเรารู้ว่าถึงเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับหญ้าทะเลอยู่แล้วว่าสามารถช่วยดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้มากกว่าป่าบกอะค่ะเราก็เลยเสนอโครงการนี้แล้วก็ซึ่งผู้ใหญ่ก็เห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้เพื่อสามารถตอบโจทย์เกี่ยวกับการลดโลกร้อนนะคะเราก็เลยได้งบประมาณมาทำกิจกรรมดีๆนี้ขึ้นค่ะเพื่อนๆมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะคะก็รวมแล้วทั้งพนักงานใน พี ที ที จี ซี แล้วก็จิตอาสาจากภายนอกบริษัทนะคะมีถึงหนึ่งร้อยยี่สิบคนเลยค่ะพี่ทุกคนให้ค่
ใช
วามร่วมมือเป็นอย่างดีมากเพราะทุกคนเห็นความสำคัญของปัญหาสิ่งแวดล้อมและปัญหาโลกร้อนที่เรากำลังเจอกันอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ
ขอบคุณ ผู้จัดงานดีๆนะครับที่ทำให้พวกเราได้มีเวลามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อสังคมเพื่อก้าวไปสู่
ค่ะ
Net Zero ของ จี ซี เรา
คนละไม้คนละมือช่วยกันคนละนิดคนละหน่อย เราก็สร้างให้โลกสวยขึ้นมาด้วยมือของพวกเรากันเนอะ
วันนี้เป็นกิจกรรมที่ที่ดีแล้วก็โดยเฉพาะ จี ซี เรามีโครงการที่จะเข้าไปสู่ Net Zero อะเนาะอ่าเราแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะตอนนี้เราก็มาก็มาเดินเก็บขยะต่อครับ
โอ้โห สุดยอดเลยทั้งปลูกหญ้าทั้งเก็บขยะนะคะสุด
ครับ ใช่ครับกิจกรรมวันนี้ได้สองอย่างเลยครับ
จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ปลูกหญ้าทะเลที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมดีๆของชาว จี ซี นะคะ เรายังมีกิจกรรมอีกมากมายนะคะ ที่จะช่วยลด Greenhouse Gas Emission นะคะ ในวันนี้นะคะก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ที่จะช่วยลดโลกร้อน แล้วก็มุ่งไปสู่เป้าหมาย Net Zero นะคะ ในปี สองพันห้าสิบ นะคะ แล้วมาพบกับกิจกรรมดีๆของ จี ซี กันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย